อนุทินบินด่วนอุดรธานีพาทีมแพทย์ลุยภารกิจหัวใจติดปีก ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยปฏิบัติภารกิจหัวใจติดปีก นำทีมแพทย์ที่นำโดยนายแพทย์พัชระอ่องจริต อาจารย์ศัลยแพทย์หัวหน้าสาขาศัลยศาสตร์หัวใจ และทรวงอกโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย เดินทางไปยังจังหวัดอุดรธานีเพื่อรับอวัยวะจากผู้บริจาค และนำกลับมายังกรุงเทพมหานครเพื่อดำเนินการปลูกถ่ายให้แก่ผู้ป่วยที่รอคอยความหวัง ทั้งนี้นายอนุทินได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า Time to pick up heart again ล่าสุดผู้สื่อข่าวรายงานว่าอวัยวะที่ได้รับจากภารกิจนี้ประกอบไปด้วยหัวใจตับและไต โครงการหัวใจติดปีกเป็นภารกิจการบินฉุกเฉิน เพื่อขนส่งอวัยวะที่ได้รับการบริจาคจากผู้เสียชีวิตที่มีภาวะสมองตายไปยังโรงพยาบาลเป้าหมายอย่างรวดเร็วที่สุด เพื่อให้การปลูกถ่ายประสบผลสำเร็จ ซึ่งที่ผ่านมานายอนุทินได้ร่วมบินและสนับสนุนโครงการนี้อย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สำนักข่าวออนไลน์ thaitabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน